แก้วมาแก้วมาอย่างนี้
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม เอาผมมาพ้อกันบรรยากาศช่วงแรงๆนะครับตอนนี้แอดกับผ้า FC ทุกท่านมาอยู่ที่บ้านน้องไอพ่นนะครับมาติดตามตัวเลขตัวเบอร์ฝากต้อนพ่อพี่น้อง FC หลังจากที่ งวดที่แล้วน้องไอพ่นก็ หยิบให้15นะครับแอดก็บอกตลอดนะครับว่าเลข1กับเลข0ตัวเดียวกันเด้ออย่าลืมนะครับซึ่ง FC ก็ได้โชคได้ชัยจากทั้งช่อง หลายท่านหลายคนอยู่เพิ่นก็บอกว่าเอาตาม น้องไอพ่นนี่อีกแน่เด้อว่าซั่นลางคนก็บอกว่าเอาเลข0กับเลข0ตัวเลข1กับ1มันจะเป็นตัวเดียวกันได้ยังไงว่าซั่น อันนี้ก็คือแอด เคยได้ประสบการณ์มานะครับถ้าเลข1นี่ นะครับเพิ่นซื้อ15เพิ่นก็ซื้อ05นำจังซี่นะครับแอดก็เลยบอกไปตามนั้นนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ ถือว่าจ้อมือจ้อเว้นมาพอสมควรแล้วมื้อนี้ก็วันที่14เนาะ14ธันวาคม2565นะครับ ซึ่งอีก2มื้อก็สิได้ รู้ผลประกาศ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคือลอตเตอรี่นั่นแหละครับผมว่าที่ออกตัวใดก็อีก2มื้อรู้เรื่องนะครับซึ่งมื้อนี้เฮาก็สิมาให้น้องไอพ่น เอาโชคเอาชัย FC ตามคำเรียกร้องคือเก่าเหมือนเดิมแหละครับผม มาเบิ่งว่ามื้อนี้น้องไอพ่นจะหยิบ3ตัวบนได้ตัวไหน2ตัวล่างได้ตัวไหนซึ่งตอนนี้ใจบุญก็ได้พันบักหลอดให้แล้วนะครับมีเลข0ถึง9นะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ซึ่งน้องใจบุญซึ่งน้องไอพ่นจะเป็นผู้หยิบ นะครับใจบุญจะเป็น ผู้ให้หยิบนะครับก็ห้ามมาเบิงว่าไอพ่นสิหยิบได้ตัวใดสำหรับมื้อนี้ก็ได้ เอามาพี่มานี่มาพี่ เดี๋ยวครับ
ไอพ่นมาพี่ไอพ่นไอพ่น
เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
ไอพ่นมาพี่ลูกมา มาเร็วเร็วนี่แม่ไอพ่น
มวนแล้วบ่นี่จี้จ้าบ่เนี่ยจี้จ้าบ่เฮียนฉัน
ไอพ่นมานี่มามายืนกับแม่นี่มา
เร็วลูกเร็ว
ไอพ่นมายืนมานี่แน่นี่ไอพ่น
นั่นมา
มาบังแม่มาบังแม่
นั่น นี่ครับอยู่ในขันนี่ก็เป็นฉลากนะครับ เอาเริ่มหยิบเลยเอารางวัลที่1ก่อน3ตัวบนเด้อ
ตามตัวบนมา
หยิบมาแล้ว2อันนะครับ
สองอัน
หยิบ2 อันเอาป้าน้อยหยิบไว้หัน
เดี๋ยวเอาอีกอันนึง
หยิบไว้เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อันสองตัวกันมัน
เอา2ตัวล่างสักวันกันหยิบมา2อันเด้
นั่งทาแล้ว
นั่ง
เก่งเลย
โอ้ ได้มาแล้วเลข0
ศู นย์
ได้0ครับผมอันแรกได้0นะครับ
ศูนย์ว่าสั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวเด้อ
ครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ้งครับ นี่ครับ โอ้
ตัวแรกได้0เนาะ
นี่ครับเอาเพิ่งผู้เขียนให้กับปานั่นเอาเขียนที่เขียน
อ้าวตัวที่สองอย่างสวยงามเลย
7
7ครับผม ได้07นะครับผม ก็ถือว่าไปตรงกันครับหลายสำนักนะครับในส่วนของเลข07นะครับเด้อ
ตรงกับออกใครได้แล้ว
ตรงกันกับหลายสำนักอย่างเช่นเลขอไข่ก็ตรงเลขปู่วัดป่าอุดรก็ตรงนะครับได้ 07เอาเขียนไว้สักวันเขียนไว้สักวัน
แมนค่ะ เดี๋ยวเขียนกันด้วยค่ะ07เนาะ
เขียน07ไว้สักวัน07 2ตัวได้07นะครับตอนนี้2ตัวเลขท้ายได้เรียบร้อยแล้วก็จะมาดู 3 ตัวกันเขย่าเขย่า
นั่งถ่าเลยค่ะ
เขย่า
ไอพ่นไอพ่นไอพ่น
วันนี้หยิบ3ตัวบนนะลูกเด้อ
มาแม่ขออายิบเอา3 อันนะลูกเด้อ
หยิบเอาสามตัวเด้อบาดนี้เด้
เอา 3ตัวเด้อ
อ
วึบ
เอาสามอัน
มีได้3 อัน
โอ้ 3อันจังไหนเกียบเบิด
อุ้ยเอาไหมลูกเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมกันเอามานี่กันเอามานี่กัน
มันหลายโพด
จอนเออเอาหยิบ
เอาไหม
สองเอา
3อันเด้อลูกเด้อ
หยิบ 3อันนะลูกเด้อ
3 อัน
สามอัน
อันที่หนึ
เอาอัน่
ห
ง
ที่หนึ
นึ่งหนึ่งแล้ว
เอาหยิบ่อีกหยิบอีก
งเอาหยิบอีก
เปิดเทละอันตอนมันก็จะผสมกันได้ เปิดเทละหลักให้หยิบเทละหลัก
อ๋อ เดี๋ยวอันที่หนึ่งนะเอาไปไปก่อน
เอามา อันที่หนึ่ง
เลข
โอ้ได้เลขหก
6คือเก้าละ
6
เลข6นะครับตัวแรกคือ6นะครับ
6แล้ว
6แล้วเอาพันไว้บัดนี้
เอาอีกสองตัวบัดนี้
นี่เด้ เอาบัดนี้ เอาตัวที่สองบัดนี้
ไอ้พ่น ไอ้พ่นเอามาจับนี่ลูกคุณละเขียนเขียนในห้องพร้อม
เอาจับ
บัดนี้เมียบเลยบัดนี้
จับอีกบัดนี้
อ่ะลูกอ่ะ
เอาลูกเอาอีก
อันหนึ่งเด้อ
อันเดียวอันเดียว
อันนึงอันเดียว
อันเดียว
เดียวครับ
เอาอัน
อัน
เดียว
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 เออเมียบไห้งวดนี่เมียบไห้นอนไห้
นอนมาเลย
มาจับไม่แม่อันนึง
งวดนี้จังได้กระถือกนอนมาเลย
เอาไหมหยิบหยิบไหมลูกหยิบไหมอ่ะอ่ะนั่งนะหยิบเอาไหมหยิบไหมอันนึงอันเดียว
หยิบอันเดียวหยิบอันเดียว
เอาลุกขึ้นกันลุกขึ้นหยิบให้แม่นะแล้วลุกขึ้นกันเวลาลุกขึ้นกันอ่ะนั่งอ่ะ อ่ะหยิบอันนึงเด้อ ครับอันนึงครับ
ครับว่าสัน
หยิบมาอันนึงให้แม่
หยิบมาเลย ได้สองอันเอาสองอันได้อันนึงเอาอันนึง
ได้เป็นกำเลยครับโอ้นี่
นั่นเอาได้มาแล้ว
มาแม่ขอแม่เปิดให้แม่เปิดให้เนาะ
ตัวที่สองมาแล้วเอาได้
ตัวที่สอง
ได้แต่เจ็ดเถอะ
เจ็ดอีกเอา
ตัวที่สองก็ได้7อีกหรือเปล่า
ค่ะ
ได้7นะครับผม
น้องไอพ่นอีกตัวนึงมาพี่อีเปิดเบิ้ง
มา อีก
ได้7นะครับ
ไอพ่นมาเบิ้งแมงไอพ่น
ตัวที่สองได้เลข 7 ตัวเลขได้6บ่
ไอพ่นมาเอาแมงนี่
ได้หก
หกค่ะ
6 7บ่
ไอพ่นมานี่ไอพ่นมาเบิ้งแมงมาเบิ้งแมง
เจ็ด มา
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เร็ว เร็วเร็วนี่มาเบิ้งแมงมาเบิ้งแมง
นะครับ เห็นบ่ เอา
ไปแล้วไปเอิ้นแม่แล้ว
โอ้ไปเอื้อนแม่แล้วแม่บ่ออกมาแม่เข้าบ้านครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับน้องไอพ่นกำลังเดินเข้าไปในบ้าน นะครับเหลืออีกตัวเดียวนะครับตอนนี้3ตัวบนน้องไอพ่นได้มาแล้วก็คือ6กับ7นะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวสุดท้ายว่าจะเป็นตัวใดส่วนเลขล่างได้
มาหน่อยพ่นมา ได้7ได้07ค่ะ
07ครับผมล่างได้07นะครับหยิบครั้งแรกคือหยิบ2หลอด
ค่ะ
เอามาเองละ
นะครับ 2หลอดเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นล่างก็เลย
อ่ะอันนึงลูกอันนึงอันนึง
นะ หยิบอันเดียวลูกหยิบอันเดียว
อันเดียวเด้อ
มาอันนึงมาให้แม่อันนึง
อันเดียวอันเดียว
โอ
โอ้ย
นี่ค้รับโอ้ได้อันนึงแหละมา
ย เอาไปให้แม่เปิด
ว่าไม่เปิดไป
เปิดให้แน่จ้าไปให้แม่เปิด
เปิด อ้าว คุณแม่จะเป็นคนเปิดเองบ้านนี้ นี่อย่างละหนึ่งเนี่ย
อืม
โอ้หนึ่ง ตัวสุดท้ายเป็น1
0
07แล้ว
แล้วก็671 ใกล้เคียงเลยเนาะ
6 7
1 เอ๊ะ71
1 เป็นตัวเก้าตัวนั้น อย่าลืมว่า19เด้19 16มันอันเดียวกันเด้ เที่ยวแรกเที่ยวต้องว่าเป็น ให้19กันมา ได้19กันมา
แม่ได้19
198
198กับ 13เอา
กับ13
198กับ13มันวะ
ไอ้ปุ่นเห็นไอ้ปุ่น เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเนาะค่ะตั้งแต่ตองวด
นะ บัดนี้ก็มาโชว์ เอาเขียนแล้วก็มาโชว์สิเว้าสู่ FC ฟังบัด
อย่ามางามค่ะ
เอาจังไดก็เอาของฉันละ บ่ได้เอาความงามดอกเอาถือเอาแม่น
ถูกเอาแม่น
17กระดังไม่ได้วันนี้
เอาก็สรุปนะครับเลขน้องไอพ่นสลับ เมื่อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ หยิบครั้งแรกนะครับหยิบครั้งแรก น้องไอพ่น หยิบได้0กับ7นะครับ ซึ่งแอดก็บอกน้องไอพ่นบอกว่าเอาหยิบ3ตัวเด้อ หยิบ3ตัวบนน้ำหยิบ2ตัวล่างน้ำนะครับ ครั้งแรกก็คือได้0กับ7นะครับซึ่ง ครั้งที่2นะครับให้น้องไอพ่นหยิบทีละอันนะครับ หยิบอันแรกได้6นะครับ อันที่2ได้7อันที่3ได้1ก็เลยเอามาร่วมกันก็เลยได้เปลี่ยน6 7 1นะครับซึ่ง FC สิพินิจพิจารณาจังไรก็แล้วแต่นะครับ สิใส่ดุลพินิจจังไรก็แล้วแต่แต่ว่า ในส่วน ขันสิไปร่วมกันเป็นหาตัวลังคนก็สิกลับหน้าชนหลังหลังชนหน้า นะครับขันสิแม่คิดสรุปแล้วก็ซ้ำเป็นเลข4ตัวแล้วล่ะครับผม ก็มี0มี6มี7มี1นะครับมีเลขอยู่ทั้งเบิด4ตัว นะครับเพราะว่าเจ็ดมันชนเจ็ดเนาะพ่อพี่น้องเนาะเจ็ดมันชนกัน2ครั้ง ก็เท่ากับมีเลข4ตัวมี0มี6มี7มี1นะครับแต่ว่ากันผู้ใดสิ มองในลักษณะใดก็ แล้วแต่พ่อพี่น้องที่พินิจพิจารณาเบิ่ง นะครับหรือว่าที่เอา07เลยยังสิก็ได้หรือที่เอามา671เลยยังสิก็ได้ครับผม ก็ถือว่า เมื่อนี้ น้องไอพ่นให้โชคให้ชัยเฮาได้จังสี่ นะครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งนะครับ เป็นความชอบเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับพ่อพี่น้องครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับผม ให้โชคดีมิใช่สุขูสุขคนครับสำหรับ งวดวันที่16ธันวาคม2565ซึ่งก็อีก2มื้อก็จะได้ลุ้นกันแล้วว่าจะเป็นจังไหนนะครับผม ว่าผู้ใดสิได้เฮว่าค่ายใดสิได้ เฮค่ายใดสิได้ เขาอ่อนนะครับผม ก็บ่เป็นหยังครับผมเลขมันก็มีถึงมีผิดเป็นธรรมดา นะครับถือก็ ดีใจนำกันผิดก็ เอาไหมนะครับเพิ่นก็ออกอยู่บ่เศร้าดอก ว่าเพิ่นตัวเลขผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้ว การสิถือสิผิดนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาครับผม การทำคลิปก็นำเสนอให้เป็นแนวทางซื่อๆถือผิดก็อย่าว่ากันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ครับผม จังใดก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้ กำลังใจสำหรับทีมงานบุญพารวย ทุกช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่จบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับคลิปหน้าจังใดมีความคืบหน้าในส่วนตัวเลขจอมือจอเว้นเฮือน้องไอพ่นจี บอกจังไหนอีหยังจังไหนอยู่กะถ้าติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับพ่อพี่น้องครับผม สวัสดีครับ